วันนี้เราจะไปทะเลกันทุกคนเป็นทะเลที่อำเภอสิเกาจังหวัดตรัง
ใช่ใช่ ใช่ก่อนหน้านี้คือไม่รู้จักเลยนะถ้าเกิดไม่มีเพื่อนพาไปก็คือไม่รู้จักที่นี่เลย เราดูกันผู้ชาย3คนยืนดูผู้หญิงจุดไฟสุดยอดจัด
ไฮไลท์ก็คือนี่ทุกคนขนมครกขนมครกตรงนี้ก็จะเป็น
อีกฟิลนึงเลยนะมาทะเลกินขนมครก
ตรงนี้ ก็เป็นถาดขนมครกอะไรอะป่าขนมครกแบบ
ส้มตำซื้อจากปากทางเมื่อกี้ครกก็นำมาเป็นพ็อปถ่ายรูปส่วนในตัวนี้
เป็นกำลังใจให้เพื่อนเป็นกองเชียร์
<laughs>
หาดคลองสน
ต้นสนเยอะจริง นัดเพื่อนแล้วมาสายนี่คือสิ่งที่คุณต้องทำ ทำไมมาสายกันจังอะ
จริงไหม อะไรนะ
ทำไมมาสายจัง
นัดกี่โมง
นัดกี่โมงใช่ไงเวลาดูปะ
นัดกี่โมง บ่ายสอง
อุ้ย อุ้ยตายแล้ว
แล้วตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ไหนกัน
น้ำตกกระช่องจ้อง
มึงยังไม่จบอีกเหรอวันนี้เราจะไปทะเลกันทุกคนเป็นทะเลที่อำเภอสิเกาจังหวัดตรัง
ใช่ใช่ ใช่เรายังไม่บอกว่าที่ไหนก่อนหน้านี้คือไม่รู้จักเลยนะถ้าเกิดไม่มีเพื่อนพาไปก็คือไม่รู้จักที่นี่เลยและคิดว่าห่ลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้จักเหมือนกัน
ใช วันนี้เราจะให้เจ้าบ้านพาไปก็คือคุณหมูแดงแต่วันนี้เราไปหาดเนี้ยเราไม่ได้ไปแบบไปเที่ยวเฉยๆ
ใช่
เราจะไป
แล้วเก็บขัดให้กูก่อนนะ
มีกิจกรรมทำกันริมทะเลเป็นกิจกรรมแบบปิกนิกกัน
พลิกแต่ว่าตอนนี้คือฝนตกชิบหายแล้วตอนนี้
อีกแล้วคน
ขับรถไปก่อนประมาณ30 กิโลจากทับเที่ยงที่เก่า
โอเคไป
ตอนนี้เราก็มาถึงสิเกาแล้วตอนนี้บ้านแหมงดูหมูแดง นั่นชื่อพ่อหมูแดงใช่ไหม เราเอาไปแล้ว
เนี่ยเพื่อนที่เยี่ยแบบนี้
ฝนตกมาตลอดทางแต่ว่าตกปล่อยๆเราไม่รู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวมันจะตกหนักกว่าเดิมใช่ไหม นี่เรานั่งทำอะไรกันเนี่ยตอนนี้
แล้วคือหมูแดงก็คือเดินไปเอา เราก็ใจว่าบ้านนี้ใช่ไหมดูเดินไปใต้หมู่บ้านเลย
<laughs>
ซึ่งหมูแดงว่ะแต่เดี๋ยวมันนี่ก็มา
ก็ไปรับ
ช่วยกู
กูยิ้วมาลึงลัง
ไม่เกรงใจกูด้วยเนี่ย
เออก็ไปแล้ว อะไรลาล่านะ
มันกระบอดมันกระบอด
ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมของกัน
หมูแดงอย่าลืมพาย โอ้ยอีเติ้ล
โอ้ เอาตังค์กูเอาตังค์ก่อน
เรารู้ก็ไม่หนังก็นอก คนละ
ไอ้หนังตรงไปนะเลยห้ามเข้าอะ
วันนี้เราจะไปทำอะไรกินกันที่ชายหาด
หาดคลองสน
หาดคลองสน เป็นหาดที่แบบมีความเป็นส่วนตัวเพราะว่าคนไม่ได้ไปกันเยอะมากขนาดนั้น
ที่ แต่แล้ว ตั้งไม่ได้หรอ แทบจะไม่มีคนรู้จักถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่จริงๆอ่ะฝนตกอย่างนี้แต่ว่าของที่เอาไปคือหมูแดงเตรียมมาเยอะมาก
นี่ทุกคนกระทะขนมครกแน่นอนว่าเราจะเอาไปทำอะไรกัน
ขนมครก
แน่นอน
แล้วก็มีไข่นกกระทาที่เอามากับ
แล้วก็มีเตาอังโหล แล้วก็มีอันนี้เป็นที่ปิ้งย่างแล้ววันนี้เราจะไปทะเลแล้วก็ต้องกินพวกซีฟู้ด
แต่ว่าไม่มีต้องกินหมู
ก็คือเอาปูลมอ่ะมาย่างเลย
มาย่างแล้วก็ล่วงแล้วก็มีไก่ย่างมีส้มตำด้วยนะมีเอาครกไปด้วยของอะไรเต็มหมดแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าไปรอดูกันเถอะตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ4
มีส้มตำด้วย
โมงแล้ว
3:55
เอาละ
ไปนะคะทุกคน
เจอกันหาดคลองสน เขินจัดที เหี้ยอะไรครับเนี่ย
หล่อมาก
ที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่า
ที่นี่ หาดคลองสน
ไอ้ต้นสนเยอะจริงบอก
จริง
ขับรถเข้ามาเมื่อกี้สวยสวยจริงนะอันนี้
สวยมากสวยมากคือเอา มันไม่ได้มีแค่เราที่มา
ใช่ใช่
ปิกนิกกันเนี่ยมันมากันเยอะแยะเลยตรงเนี้ยเหมาะกับการ ตั้งเต็นท์ด้วยนะกางเต็นท์นอนอะไรอย่างเงี้ย
ดูเรื่องความปลอดภัยของตัวเองด้วยแต่ว่าบรรยากาศที่เราว่าดีเลยแหละ
ใช่ เป็นไงเห็นดวงอาทิตย์บ้างยัง
ยังหาดวงอาทิตย์ไม่เจอเลย ยังไม่ลงเลย
น้ำลงจนแบบเนี่ยเดินไปถึงนู่นแล้วว่ะ
สวยนะ
อันนี้คือน้ำลงปกตินะไม่ใช่น้ำลงแบบ
<laughs> ถ้าอยู่ๆเมื่อกี้น้ำเต็มอยู่แล้วสักพักหนึ่งน้ำหายไปหมดเลย
เอากูกลับนะของจริงนะ
สวยจริง
ขอบคุณ
<laughs>
อะไรมาชมต่อหน้ากล้องกูก็เขินเป็นนะ
น่ะฝั่งนู้นก็จะมีแก๊งหนึ่งมาอยู่แล้วก็แก๊งที่หลายคนด้วยนะ น่าจะ10-20 คนนะเข้ามากัน เมื่อกี้นะบอกไว้ว่าอะไรนะหาดที่เป็นส่วนตัวแต่วันนี้คนมาเยอะนะ
ฮะ ไม่วันนี้พอคนมาพอเรายังไม่ได้ซื้อไงเนี่ยเดี๋ยวเราวันนี้เรามาเพื่อซื้อเลย
รอบพรุ่งนี้ก็คือไม่มีแล้ว
พรุ่งนี้จะเป็นหาดคอมพิวเตอร์
อยากให้ดูมากเขาเดินมาถึงนู่นแล้ว
ล็อกโลมั้ง
เห็นไหม
เรื่องของเตอร์
ไม่เห็น เราดูกันผู้ชาย3 คนยืนดูผู้หญิงจุดไฟสุดยอดจัด ก็รออีกเดี๋ยวอีกเตาหนึ่งอันนี้เป็นเตาย่างอันนู้นก็เป็นเตาย่าง
ปลามุ่งมีแต่ปลาหมึกกันไอแชมป์ไม่กดไอกดทำไหมไอกดทำ
ก๊อปกับสงกรานต์จุดไฟติดแล้วตอนนี้หลังจากผ่านไปชั่วโมงหนึ่ง <laughs> นี่ส้มตำซื้อจากปากทางเมื่อกี้ครกก็นำมาเป็นพ็อปถ่ายรูปส่วนตัวนี้
เป็นกำลังใจให้เพื่อนเป็นกองเชียร์
<laughs> น่าตกใจไหมว่าไปเห็นภูเขามีหมอกเอาไหม1 2 3 3 เดี๋ยวดิเดี๋ยวแป๊บนึงหันไปก่อน
เฮ้ย เฮ้ย หล่อไหม
<laughs>
ดูดิ เห็นอะไรอยู่บนยอดเขาไหม
ต้นไม้
ใช่ มันมีแบบเป็นหมอกอะอยู่บนยอดเขาอะมันให้ feel แบบเหมือนแบบเขาเอเวอเรสต์
โอ้โห
เคยไหม
เกินไป
เหมือนกับภูเขาไฟฟูจิคือแบบไหม
ก็เกินไป
เหมือนภูเขาในตรังนี่แหละทุกคน
<laughs>
มันมีหมอกอยู่ข้างบนด้วยอะ
ก็ได้ feel อย่างมานั่งเล่นกันดูดิ
เรามาถึงกันตั้งแต่ประมาณ4 โมงนิดๆตอนนี้จะ5 โมงแล้วสิ่งที่เราทำตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็คือ
กินกัน
จุดไฟจุดไฟ
<laughs>
<laughs> ยังไม่ติดเลยติดแล้วติดแล้ว
นี่แล้วก็มีแม่ครัว
ส่วนแม่ครัวก็คือตามกันจนกล้ามแขนขึ้นเลย
ตำเด็ดไฟไม่ติดตีใช่ไหม
ไอโนโมโตะก็คือหมดไปประมาณ
<laughs> สปอนเซอร์ต้องเข้าไหมถ้าจบคลิปนี้เสร็จแล้วผมร้านเอ้ยผมร้านเหรอหัวร้านกันหมดเลย
โลแล้ว ก็คือซื้อวิกรอแล้วอะซื้อวิกรอแล้วตอนนี้
รู้เลยนะ <laughs>
ตอนนี้ก็ถ่านติดทั้งสองถ่านแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการย่างไก่ย่างปู
ตั้งตอนเตาแล้ว
และหมูแดงก็กำลังทำน้ำจิ้มแล้วก็ทำส้มตำแล้วกูล่ะกูทำอะไร
ใช่ ทำ
ไม่ทำเฮียอะไร
กูถ่าย story
<laughs> นี่เตาขนมครกก็ได้แล้วตอนนี้ไก่ก็ได้แล้วไก่จะได้แล้วตอนนี้เวลา5 โมงอะ เรามาตั้งแต่บ่าย 3อะเอางี้
แค่เตาถ่านคือมันเกือบ2 ชั่วโมง
MVP วันนี้ก็คือก๊อฟถ้าไม่มีก๊อฟก็ไม่ได้กินเตาย่างแต่วันนี้
ใช่ ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองกูก็ไม่มีเหี้ยเลย และเมนูวันนี้ที่เป็นไฮไลท์ก็คือนี่ทุกคนขนมครกขนมครก
อุ้ยมาแล้ว
อุ้ยเสียงชูชีมากอะ
เอา
เอาไม่ใช่ขนมครกเหรอ
ตกลงทำอะไร
สรุปว่าทำอะไรชูชี
ตรงนี้ก็จะเป็น
อีกฟิลนึงเลยนะมาทะเลกินขนมครก
ตรงนี้ ก็เป็นถาดขนมครกอะไรอะฝาขนมครกแบบ
พาหนูว่าแบบประยุกต์
ฮะประยุทธ์
มึงอย่าพูดถึงคนตาย
ขนมครก
อุ้ยจะไปตรงนี้ไหม
มาเช็คขนมครก
แต่กลิ่นคือหอมมาก
ขนมครกวางหลัง
ข้างหลังก็ต้องทำ
เออ
แบบลำบาก
<laughs> วางหลังค่อยกิน ร้อนนะ <laughs> ไม่รู้เลยว่าร้อน เดี๋ยวค่อยโทรเรียกนะเสร็จแล้ว
ลิงกูพองลิงกูพอง
<laughs>
ที่อื่นอ่ะปกติมันจะออกแบบหวานๆหน่อยใช่ไหมแต่อันนี้มันมีเค็มแทรก
มาถึงเค็มเกลือ
ที่มือตอนที่เราบีบแป้งอะเมื่อกี้
<laughs>
มันอร่อยเพราะวันนี้เรามากับเพื่อน
เออกินอะไรก็อร่อยแล้วนี่
ใช
น้ำตาไหลเลย่กูไม่ใช่อะไรบ้างไว้นะเพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วย
แต่มัน
<laughs> ทำเองตั้งแต่ส้มตำยันขนมครก
ตอนนี้เป็นเวลา 6:10 น.ทุกคนเราเพิ่งที่จะได้เลิกรับประทานกันแต่เรามาถึงนี่ตอน
4 โมงอ่ะ
4 โมง
4 โมง
4 โมงก็เราใช้เวลาทำประมาณ2ชั่วโมงเองนิดเดียวจุดเตาก็1ชั่วโมงครึ่ง
1 ชั่วโมง
ชิมเลยจัดไป
ชิมเนื้อเหรอ
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี
เพลงก็เศร้าเลยดราม่าไหม
เพลงเข้า
<laughs>
พี่ก็เพลงเข้ามากเลยอะ
นั่นบอกแล้วอย่าเปิดเพลงเศร้า
เค็มจากมือคงยังไม่พอ
<laughs> คุณจะทำอย่างอื่นนะกินอะไรก็อร่อยอยู่แล้วตอนเนี้ย
อร่อยเลยแล้วก็มาชิม
ส้มตำนี
ส้มต่ำ แซ่บแซ่บแซ่บ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจ เพราะตอนนี้ทุกอย่างมันมืดลงแล้ว ดีต้นมันสวยมากเลย เวลาก็6 โมงกว่าๆทุกคนพระอาทิตย์ <laughs> ตกดินเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้เราก็กำลังโซยแหลกกันอยู่ แล้วก็นี่ทุกคนเห็นไหม
ได้ครับ มีขาตั้งกล้อง
ไฟมินิมอ
อยู่ในรถก๊อฟ
ล
สรุปพระอาทิตย์ตกไม่ได้ดู
ไม่ดูพระอาทิตย์ตกทุกคน เพราะว่าเรามัวแต่จ้องเตาอยู่จนลืมจ้องพระอาทิตย์ กินต่อนะ กินต่อนะ โอเคเต้นเข้ามาเร็ว แล้วจะกูไปกินหัวนมด้วยนะ
ตอนนี้เวลา สองทุ่มสิบห้า แล้ว ถือว่าเราใช้เวลาไปกี่นาที
กี่ชั่วโมงดีกว่า
กี่ชั่วโมง
มึงนับเป็นชั่วโมงดีกว่า ก็ตั้งแต่ประมาณ4 โมง 5 6 7 8 4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
ใช้เวลาในการจุดเตาประมาณ3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง อีกชั่วโมงนึงก็คือนั่งแกะปูเอง
การมาปิกนิกครั้งนี้ของเรา
ปิกนิกกับเพื่อนๆของเราก็ใช้เวลาแบบแค่ครึ่งวันอะถ้าเกิดมีวันหยุดใช้เวลาแค่ครึ่งวันไปอาจจะไม่ต้องมาวุ่นวายทำอาหารแบบเราก็ได้อาจจะซื้อมานั่งชิวๆก็ได้เหมือนกันที่นี่ก็คือเป็นหาดคลองสนเป็นหาดที่ว่าไม่ค่อยมีใครรู้จักเอาจริงๆใช่
ไม่พลุกพล่าน แต่ว่าสวยนะแต่สวยนะ
สวยสวยมาก
สวยแต่มากคืออะไร
สวยไม่แต่สวยมาก
อ๋อแต่สวยมาก โอเค
กูแต่ด้วยเมื่อกี้
สวยแต่มาก
ไม่สวยมากจริงๆต้นสนนะ
ก็สมชื่อหาดคลองสน สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมดูคลิปเก่าๆ แล้วก็อย่าลืมรอติดตามชมคลิปใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง
มาแล้วเดแล้วตอนนี้เปลี่ยนชื่อเพจแล้ว
<laughs> ก็เปลี่ยนชื่อเพจกันทุกคน อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า